ครับสวัสดีครับเพื่อนๆในช่องตู่เจ้าจันหมีนะครับวันนี้ก็ไม่พูดเยอะอีกแล้ววันนี้ผมเปลี่ยนมาเล่นอีกค่ายหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูผมก็เล่นบ่อยผมเล่นเยอะจัดอะรัดอะเรียกว่าเป็นเกมรักเกมโปรดเลยก็ว่าได้นะฮะ เนี่ยดูดิ เล่นยาวๆเล่นทุกวันแต่พักช่วงนี้พักบ้าง หลังมาก็แตกอยู่ได้เยอะอยู่ เยอะอยู่นะจากเนี่ยเป็นหมื่นๆแล้ว เว็บนี้ก็จ่ายดีอยู่เหมือนกันครับ ก็เริ่มที่เป็นหนึ่งก่อนเลยแล้วกันนะเดี๋ยวไปลุย68นะอันนี้ ภาพสมมติหน่อยไปเลย ลุยเลยลูกปลา โชว์ให้คนดูเห็นเดี๋ยวว่ายูเทพเป็นยังไง ครับ โอ้ให้มันดู ยูเทพเป็นยังไงเนี่ย smooth ไหมภาพอย่าง smooth ฮึบฮึบ โชว์ความ smooth ให้เขาเห็นไปลูก ปลาโชว์ความ smooth ไป แม็กวินไปเลยไหม เป็นไปแล้วดอกแรก ทำไมไม่ซื้อ2 บาทแต่ไม่เป็นไร วันพระไม่ได้มีหนเดียวฮึบ ฮึบ แปดโชว์ไป ว่าเรามีอะไรดี สีส้มลูกกวาด โชว์ไปดิ ให้รู้ดิของดีเป็นยังไงโชว์ไป ดูก็รัด EP 3นะฮะอันนี้ก็เป็น EP 3แล้วพูดอีก กันตัวเองลืมด้วยเลยไม่ใช่หรอก เอ้ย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  เอ้ย เราไม่กักกันดิ เราจะไม่กักกันแบบนี้หนู เฮ้ย200เหรอวะ แค่ดูไลน์ก่อน ไม้หนึ่งเริ่มจะขยัด ถ้าได้มันก็จะขึ้นสูงใช่ปะล่ะ ปกติผมจะเว้นไงถ้าขาดทุนจะไม่ยัด จริงอะอยากซื้อน่าจริงๆเรากลับมาเนาะไม่เล่นนานแม่งน่าจะซื้อแพง อะไรของกูอยู่วะเนี่ย ขาดทุนไป เอ้ยบอกให้ขาดทุน ยังไงสิสีเขียวใจต่อ แล้วไงต่อเอาคนละเขียว โอ้โห อย่ากักดิเพื่อน อย่ากักกับหมีดิ เปิดนี้ขี้แตกเลยนะ <laughs> เหี้ยขี้แตก เออแตกแล้วนะได้ไหมลูกกวาดอะ ได้ลูกกวาดอยู่ แล้วยังไงต่อแล้วทำไมแล้วยังไงสีม่วงหล่นมาตรงนี้พอดีกูได้อีก โอเค เจ็บไม่เยอะเจ็บไม่เยอะ เนื้อ200ไปเลย แก้ตัว100 นึง EP 3โชว์ให้เขาดูหน่อยดิว่าเรามีอะไรดี ทำไมเองไม่โชว์ให้ข้าเห็นเลยวะ ส้มได้ไหมได้ดิ มงได้ต่อไหมน่าได้ต้อง ก็ได้อยู่ ป่าส้มลงมาอีก โตไปเขียวลงมาอีก แม่งไอ้ส้มได้ส้มได้แดงลงมาเชื่อมตรงนี้อีก ไม่ได้ แต่มีคูณอยู่นะ อยู่นะ คูณก็ว่าดีแล้วยังไง คูณน้อยแต่คูณนะแต่ไม่จ่ายเลย กี่หมุน ยังไงสิ กล้องหน่อยดิกล้องไปไหนกล้องหน่อยเพื่อน แดงแดงเชื่อมอีก โอ้แดงไม่เชื่อมแล้ว แดงแม่งไม่มาตามนัดผม เฮ้ยได้ซื้อ200ว่ะ ฝั่งนี้ยังสวยเลย ไป เอา ที่ไม้นี้แล้วกัน โอ้ เรียงตัวสวยงามแบบนี้ยังไงดี เรียงตัวสวย โอ้ ให้กูไปต่อเลยอะ100แล้ว ปิดประตูบ้าน ตรงนี้ นี่ปิดประตูบ้าน โอ้โห ปี3เจ๋งฮะ เฮ้ยยังได้อยู่งงไหม หาตัวจ่ายไม่เจอ ก็ยังมาอยู่เนาะแดงตัวเดียว เฮ้ย ฝังทำไม โดนฮะ เรียบร้อยเลยกู ว่า กูหน้ากูชื่อเสียงกูปฏิหารได้ไหมแดงมาตรงนี้ แดงมาตรงนี้ มา โอ้โหก็ยังมาอยู่ แล้วยังไงต่อ พอแล้วกันไป สีแดง สีส้มและม่วงไหมม่วงสองอันไม่มาตามนัดว่ะ ไงดีวะ ไอ้สู้แล้วกัน EP นี้ให้มันเจ๊งไปเลยลงแม่ง เจ็บนัก ขวาน <laughs> ฝากกลับมาซ้ำนะ68 7K ให้กูงงหัวเลย ตึง ก็จะได้เล่นเบ็ดสอง รอคอยปาฏิหาริย์ มีไหมวะ มีแบบลงมา3อันบ้างไหมวะ หมด รอยครับเจ๊งครับ EP 3เจ๊งนะฮะ โอ้สวยด้วยเนี่ย โอเคครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ